เฮ้ยเอก เอกหมูกระทะมาแล้วไปมั่วเลยไปมั่วเลยเอกหมูกระทะมาแล้ว
มั่วมั่ว
เออเออ
มั่วหน้าที่ผม
เฮ้ย เอก
ท่านก็รู้
ร้องเพลงญี่ปุ่นก่อน
ใช่ใช่
คือสรุปแล้วมึงยังใส่เสื้อไม่ได้นะ
ก่อเตาก่อ โนโมโน
ก่อเตาเลย
โมชั่นของ
ไม่มีไม่มีรายชื่อของพี่พงษ์พัฒน์ครับ
ไม่มีวงพัดเอาเพลงอะไรก็ได้เพลงเอาร้อง
ถ้างั้นก็ขอฟ้าแล้วกันนะได้ไหมพี่
บริแลมใช่ไหม
มันต้องมี iPad มันต้องมี iPad มันมี iPad เราฝาคอได้
ว่าใช่ มากว่าท่านผู้จัดการใหม่ใช่ไหมแกฝากแกจะเอาใคร ผู้จัดการเก่าเขาจะเอา
เตาเตาตั้งไม่ได้
เมียมึงฝากตังค์ไม่ให้ห้าร้อยอ่ะเมียที่สุราษฎร์อ่ะ เมียมึงฝากตังค์ไม่ห้าร้อยนะ
บาเธอสุราษฎร์
เมียมึงฝากตังค์ไม่ห้าร้อยขอบคุณเมียก่อน
ขอบคุณ thank you โด
มาหาพี่ไป
อย่านิ่งดิใจคอไม่ดีเลยอย่านิ่งดิ เจ็ดเดือน อ๋อเข้าเข้าไปข้างในได้ไง
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันกลัวพี่ตั้มมันกลัวพี่ตั้ม
ตำรวจจับ
มันกลัวพี่ตั้ม
ที่บ้านสุด
ไม่ใช่เขายังไม่เห็นเลย มึงวิ่งไปหน้ากล้องวิ่งไปหน้ากล้องแล้วก็ เขาไม่กล้าทำอะไรหรอกเขาไลฟ์สดอยู่เขาไม่กล้าทำอะไรมึงหรอก เขาไลฟ์สดอยู่
แล้วตำรวจทำไมต่อ เอาเงินยา อ๋อเอาเงินสามร้อยเนี่ยไปเสพยา แล้วพอไปเสพยาตำรวจตำรวจจับใช่ไหมไม่ได้จับเขาเอาไปพวกขายใช่ไหม อ๋อแล้วคือคือคือที่เสพตำรวจเห็น
เอ๊ะ พี่ตั้มเขาไม่กล้าทำอะไรมึงหรอกมึงไปใหม่มึงไปใหม่ มึงไปมึงมึงไปโผล่หัวที่หน้ากล้องหน้ากล้องเขาเลยแล้วมึงก็แหกปากดังๆว่าย่า ฟิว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 ไม่กล้าทำหรอกถ้าเกิดเขาทำอะไรปุ๊บเดี๋ยวกูช่วยมึงเองไป
พี่ตอนที่พี่อยู่ในนั้นพี่อยู่บ้านไหนบ้านสุพรรณปะ บ้านสุพรรณ บ้านสุพรรณนี่ โดนเหมือนกัน ใช่ไหม โดนเหมือนกัน เคยมี ก่อน หรือว่าก่อนหน้านี้
หิวเหรอ
แล้วหายเลยสุดแล้ว
หิวเหรอเอากิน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  อันนี้ปีโป้มึงอะ มันกลัวพี่ตั้มมันกลัวพี่ตั้มมันกลัวพี่ตั้ม
Yes ปิ้ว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 
เสร็จแล้วมันก็บอกว่า เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งถุงหนึ่งหักในบัญชีผมครับ เพราะว่ามึงมีมีเงินในบัญชีเจ็ดร้อยอ่ะ
ครับพี่ หัว ปิ้ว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  ย่าย่าย่าโคตองของตา โคตตี้ปิ้ว
มึงจะไปไหน ไปสั่งใหม่ พูดดังๆแป๊บซี่น้ำแข็งถุงหนึ่ง เฮ้ยโดนยิงมึงโดนยิงมึงโดนยิงมึงโดนป๋ายิง
พลังไม่ออกเฟลอะอ๋อลืมใส่
เฮ้ยโอ้ยมึงโดนยิงแล้ว
ไม่ลืมใส่ทัน
แป๊บซี่น้ำแข็งถุงหนึ่งบอกเขา
แป๊บซี่แข็งถุงนี่ป้า
แป๊บ
ปิวปิวปิวปิ๊บเออในไม่ดูเออในมิดมิดดู
มึงโดนป๋ายิงแล้วมึงโดนป๋ายิงแล้วมึงโดนป๋ายิงแล้ว มึงโดนป๋ายิงแล้ว
โกตอง
ไปเอาเป๊ปซี่ไปเอาเป๊ปซี่ดูเร็ว เฮ้ย ฝรั่งใครอะเอก
ว่าเขาว่าจะเวียงหน้าก็เลยว่าหมอนะ
เอกไปเอาเป๊ปซี่มาเสร็จแล้ว ขอบคุณป๋าด้วยขอบคุณป๋าด้วยพี่ตั้มลืม ลืมบุหรี่ไว้หน้าบ้าน ตื่นเช้ามา ไอเอกขโมยบุหรี่ตั้มซองหนึ่งเลยซองหนึ่งเต็มๆเลย ขโมยบุหรี่ไปแล้วก็เราไปเปิดกล้องวงจรปิดมันก็ขโมยบุหรี่ไป เสร็จแล้วมันก็ไปแจกคนพวกนี้แหละ เอาไปเอาบุหรี่ไปแจกคนพวกนี้หมดเลยซองหนึ่ง มันใจดีนะมันสปอร์ต โอเคนะฮะสวัสดีครับ
ดีนะ
นั่งดีอุ้มจะไปเสียอารมณ์ทำไมเรา
อันนี้ผมว่าอันนี้แหละ
อืม
เอาเพลงอะไรครับอาอินอาร์นิกาวนะอาเคลลี่นะ
อืม
คำพูดนั้นนะเขาบอกว่าเฮ้ยเพลงมันกวนตีนนั่น
ตอนนี้มีคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่
เท่านั้นแหละครับระบบผมฝากเมีย
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
ผมซื้อนี่มาให้ลูกสาวครับ
อะไรอะ
ยาแก้แพ้ครับ
ยาแก้แพ้
แต่ว่าเท่านั้นแหละครับอันนี้เราจะรู้กันว่า
คุณไปกินยานี่มาใช่ไหมยาคุณไปเก็บยาใครมากินเนี่ย
ปัญหาผมจับพิรุธได้ว่าคนมองเดียวกันแต่ว่าเป็นยาแก้แพ้สีขาว
อ๋อยา
ศอกแข็งครับศอกแหลมด้วยผมจับประเด็นแนวจากดาบบนเปาะมา
เนี่ย
ป้าลองดมเนี่ยป้าดมเนี่ย
มันผสมอะไรบ้างเนี่ย
ผิดไปแล้วครับ
นั่งสมาธิสั่งให้นั่งสมาธิไม่ใช่เหรอยาเส้นผสมชาโค เดี๋ยว
ลิขิตแค่นั้น
แล้วมึงเอาอะไรใส่หูมึงเนี่ย
ไม่ผมเจาะได้ครับ
มึงเอาอะไรใส่หูมึงเนี่ย
ผมไม่ระเบิดหูคุณหนูหนูอย่าระเบิด
ดูดิ
ดึงดึงออกได้คือ
มึงเอาใส่ทำมึงเอาใส่ทำไมเนี่ย
ผมเชื่อพี่แจ็คคิวนิวครับ
มึงใส่ทำไม
เอาออก
เอาออก
อ๋อใช่แล้วล่ะประเด็นนี้เองโอ้อ้าวแค่นั้นนี่คือความคิดนะครับเราทำเองได้
มึงก็รู้ทุกอย่างเลย
รู้ครับเพราะว่าอย่ามา
แล้วทำทำไม
เพราะว่าอันนี้คือเป็นเรื่องเข้าใจผิดทางคำพูดแค่นั้นผมช่วยอ่าน
เอฟเอคนที่เข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยเขาเป็นเด็กดี
ครับ
เอฟ ซี เขารักมากเราอยู่มาสามปีเรามีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีแต่ตัวกับเสื้อผ้าแท้แรกกับเขาเป็นนัก
อยู่มาสามปีมีอะไรบ้าง
มีนี่ครับเสื้อผ้าครับนี่ครับ
มีเสื้อผ้า
ยี่ห้อบลูกแน่นอนนะครับ
กางเกงนี่มึงใส่มากี่วันละ
ใส่เมื่อวานซื้อนี่ครับ
เมื่อวานซื้อแล้วกูเห็นใส่อยู่มาสามปี เมื่อไหร่จะหาย
หายแล้วครับ
ใครให้พูด
อ๋ออ๋อใช่นึกว่าอะไร
ฟัง อยู่มาสามปี เมื่อไหร่จะหายสักที
ผมสัญญาครับ
ใครให้พูด
ออก
เงียบ
ครับ
นั่งฟังเฉยๆ อยู่มาสามปีเนี่ย เมื่อไหร่จะดีขึ้น
ครับ
มึงดูดยาเส้น มึงดูดบุหรี่ มึงแหละมึงจะหาย
ครับ
มึงอย่าให้รู้นะมึงไปเอามาจากใครอ่ะ
ครับอันนี้ก็คือไม่ค่อยดี
ใครให้พูด นั่งสมาธิ
ไม่
นั่งสมาธิ ไม่เชื่อฟังพี่เลี้ยง ไม่เชื่อฟังผู้จัดการ เมื่อไหร่จะหายวะ อยากกลับไปเป็นคนปกติปะเนี่ย อยากนะ แล้วจะเลิกดูดยาเส้นผสมชาโคไหม ยาเส้นผสมอะไรก็ห้ามดูดทั้งนั้น เมื่อคืนนอนไหน
ได้เลย วันเมื่อคืนนอนเต็นท์ปลอดภัยแน่นอนผมบอก
แล้วมุ้งมุ้งที่ซื้อให้รักษาอยู่ไหม มุ้งอยู่ไหน
มุ้งก็เก็บไว้ตามที่ป้าโต้บอกครับ
ตรงไหนมุ้งอ่ะ
มุ้งตรงหมองนั้นครับผมเก็บแล้วครับเรียบร้อย
แล้วผ้าห่มอยู่ไหน
ผมเชื่ออาไอเก็บด้วยนะ
มุ้งกับหมอนผ้าห่มอยู่ไหน
ผ้าห่มก็อยู่ครับผมพับไปเรียบร้อยพี่แจ็คโอ้หิวพอดีหิวบอกหิวพี่แจ็คผมรักพี่แจ็คครับ
อ๋อนี่พี่เลี้ยงเอาขนมมาให้แล้วเอาข้าวมาให้แล้ว
ผมร้องไห้ตรงนี้ผมเสียเซลล์ครับอะไรผมเสียเซลล์
อืมขอบคุณ เอฟ ซี เขา
ขอบคุณครับโดโมโลอาโลฮาโลดีกว่า
ขอบคุณ เอฟซีทั้งสองท่าน
หรือไม่ได้ ผมไม่เตือนสองท่านครับ
ที่ส่งค่าขนมมาให้
ที่ส่งค่าลงมาให้
สี่ อืม อ่ะ
ขอสัญญาต่อ เอฟ ซี ครับผม
อืม อืม เก็บไว้เก็บไว้
นะครับ สุดเดิมนะครับ
เออ เก็บไว้
ดูนะครับว่าวับนั่นแหละครับ
อืม
ไม่มี
เท่าไหร่เงินนี้เท่าไหร่
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
เป็นห้าร้อยบีท่านท่านท่าน
อ่ะเสร็จแล้ว
จะเอาเอาอะไรเรียกเอา
มึงเอาเงินห้าร้อยมา
ได้
เอาเงินห้าร้อยมา
ไม่มีอะไร เข้าใจแล้วครับ
แล้วเดินตามกูมา มึงรับแล้วนะ มึงรับเงินห้าร้อยแล้วนะ
รับแล้วเขาเรียกว่ามาจำเขาเรียกมาจำ
มึงเดินตามกูมา
ผมรู้นะ
มึงรับเงินห้าร้อยแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มก่อนไอ้ไอ้ของประเด็นสำคัญ
เอกมึงรับเงินห้าร้อยแล้วนะ
ครับผม
รับหรือยัง
รับแล้วครับ
อ่า รับแล้ว เมื่อไหร่ก็แวะมาห้าร้อยบาท อ่าเดี๋ยวมา
หิวเมื่อไหร่ก็โทรมา
อ่า
อย่าเพิ่งไปว่าอะไรเลยเพราะเมานมหรือเปล่าวะ
อืม
เด็กเทพมันเสียเซลล์ไม่ได้นะ
ห้าร้อยแล้วมันไม่เลี้ยงเราหรอก
เอ
ลาทูวันเล็ต่มันแย่งซีนทำไมล่ะเรายิ่งจ่าเมา
อ limit เบิกไม่เกินวันละ
วันจันทร์
ห้าสิบบาท
ครับผม
วงเงินวันละห้าสิบบาท
ได้
อ่า ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ออกไลน์มาเลยกินก๋วยเตี๋ยวสูตรเยาวราช
อย่าลืมอย่าลืมนะลง
อย่าลืมทางเมาแล้วครับนางเมาสูตรใครสูตรมัน
อ่า <laughs>
ดิโมวินันดีโอ้โห
อ๋ออ๋อเดี๋ยวตุ๊กติ๊กเข้ามาอยู่
พออุตส่าห์ไม่ได้จะมาแต่งงานพออุตส่าห์มาหลุดเลยหลุดแล้วหลุดลูกน้องบ๊อบดีแล้วนะ
ไม่เป็นไร ไปตามมันมาพี่ตั้ม ไปตามมันมา
บ๊อบบ๊อบดีแล้วณเดชน์คุณยาก
กินกินกิน
ณเดชน์ไม่ไหวเลยนะเมาขนาดนั้น
เอก มึงเอาแมสออกก่อนดิ
ผมไม่ว่าไม่ใช่ณเดชน์เมาแล้วพี่สอนราม
อ่ะให้
ให้โดเกโดเลยโอ้โหคุณป้านี่ประเด็นนี่นะโอ้โหเราทำได้
อ่า ภาษีมานั่งกับพี่ติ๊กครับ มานั่งตรงนี้ครับ
มาด้าทำไมไม่เล่นบรรจุลูกทำไมไม่รู้แล้วพูดอะไรเป็นมาด้า
เอก
สั่งดาวมาหรือเปล่า
เอก กูขอร้องเถอะ กิน
อ๋อ
แล้วหยุดพูด
ขอโทษหลอกหลอกหลอก
ขอร้องได้ไหม
ขอร้อง
ขอร้องได้ไหม
ครับ ได้ครับ คำพูดนั้น แล้วจะมีความจริงผมเลิกกับเขาแล้ว
หมอปลาพร้อมแล้ว เงียบเงียบ
อร่อย เอาอะไรบ้างนั่งเรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อยเอาขาลงล่าง เอาขาลงล่างนั่งให้เรียบร้อย
ห้ามออกเสียงห้ามออกเสียง อนุอนุญาตให้พูดได้แต่ห้ามแต่ห้ามมีเสียงนะเออพูดได้แต่ห้ามมีเสียงนะ
เอาไปจริงว่าพาเมียไปฝากลูกอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไอ้ที่จริงแล้วอ่ะ มันคือพฤติกรรมอะไร นี่คือจะมีภาษาใบ้ด้วยใช่ไหมเองมีภาษาใบ้ใช่ไหมโอเค
ใช่ภาษาใบ้
โอเค คลิปนี้จะมีคนทำภาษาใบ้นะครับ นะฝากนะฮะฝากถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เพราะตอนนี้ ชาวบ้านรู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยแล้วเพราะเขาพูดอะไรไม่ได้เหมือนโดนปกปิด ก็ไม่รู้นะ ก็ตัวเองอ่ะเป็นคนแถลงข่าวกันซะใหญ่โตเลย แต่บอกว่างานนี้ไม่มีการล้มมวยคนดูแน่นอนนะครับ เพราะเราก็ต้องพิสูจน์กันในกระบวนการกฎหมายต่อไปแค่นี้แหละ แต่ขอขอบคุณชาวบ้านขอเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านถ้าลูกหลานท่านมีอาการแปลกๆหลอนยาอะไรเนี่ยผมยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับพามาหาผมได้ไม่ต้องกลัวเสียเงินเลย แค่พามาอย่างเดียว นะฝากขอบคุณชาวบ้าน ร้อยเอ็ด นะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลย ที่ยังรักความเป็นธรรม ที่ผมลงพื้นที่ไปผมก็ต้องการปกป้องลูกหลานของท่านแค่นั้นเองครับโอเคพี่ติ๊กคนเข้ามาเท่าไหร่
สามพันหนึ่งไอ้ขอบคุณนี่ทำภาษาใบ้ขอบคุณ
ขอบคุณโดยโต
ไม่จบ อ่ะทำมึงทำภาษาใบ้ไป
พ่อพี่เข้าไปพักหลักคุณครู
อ๋อมีคนเข้าไปข่มขู่ชาวบ้าน
ว่าตาเนี่ยเป็นร้อง
ทำภาษาใบ้ไป เอามึงไปกิน
เมาเมาจริง เมาเออ
อันนี้นี่นี่
แต่ตัวแต่ต่อยโต้งไว้ทำไม
เฮ้ยตัวแสบมาแล้วเฮ้ย
ต่อยโต้งไว้ไอ้โต้งพบว่าหมัดต้องหนัก
นี่ใคร นี่ไงที่มันแย่งจาระบีไปอ่ะใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
คนละชื่อ
ที่มันแย่งจาระบีไปอ่ะ
ในนั้น กูคนละเอียดอ่อน
มานี่มาติดไมค์มาติดไมค์ขอบคุณมาก เอฟ ซี ขอบคุณมากที่เอาขวดมาให้เอก
กล้าทางขวาแล้ว
ไปยกมา
กูรอด
เนี่ยขวดเนี้ยของมึงหมดเลย
พวกคุณก็มึง
เข้ามาให้เพื่อนมึงเลยนะเว้ยเอก เอาวะ <laughs>
เสียฟอร์มไม่ได้เลย
ให้คุยใครอ่ะ
คุยคุยกับเพื่อนเปียกครับ
คุยกับเพื่อนเปียก
ครับ
มึงอยู่กันแค่นี้ต้องคุยกับเพื่อนเปียกด้วยเหรอ
เพื่อนเพื่อนไอ้เปียกครับโทรมาเพื่อนอยู่อยู่ข้างในด้วยกันครับ
อ๋อข้างในด้วยกันเพื่อนไอ้เปียกโทรมา
เดี๋ยวเอารถออกแล้วเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
อ๋อโอเคไอแอนเลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาอ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่แต่มีเมียมากดีกว่าอ๋อยังค่ะไม่คิดมีใหม่แต่มีเมียมากดีกว่าไม่เอ็ดเพลงแล้วอะ
ผู้จัดการมึงมา
ไม่ใช่
มึงถามผู้จัดการไปไหนมา
เขาหลับแล้วไปไหนมาท่านไปเฟี้ยวที่ไหนมา
เออท่านไปไหนมาผู้จัดการ
ภาษาเด็กเทพนะผมมันรวมญี่ปุ่นให้เหรอไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวข้อฟิวไว้ก่อน
ผู้จัดการมึงไปไหนมึงถามดิผู้จัดการมึงไปไหนมา
เอกภาพเสียไม่ได้นะคือไอ้อ้อมน้อยอ้อมใหญ่อ้อมสุริสาด้วย
ผู้จัดการมึงหายหัวไปไหนมา มึงถามผู้จัดการดิหายหัวไปไหนมา
ไอ้เนี่ยตะลุงนั่นเขาเล่นบ้าแล้วนะ
ว่าอะไรนะ
เขาเขาลนไฟทำไมเดี๋ยวไฟไหม้ตึกไปมัน
อืมยัง
เนี่ยเขาเล่นตัวใช่ผมชอบ
มึงถามดิผู้จัดการหายหัวไปไหนมา
เดี๋ยวมันเหยกให้
ผมชอบผู้หญิงเล่นตัว
มึงพูดว่าผู้จัดการหายหัวไปไหนมา
ผู้จัดการไหนหัวไปไหนมาครับไม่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 ใช่สีแดงไม่ใช่ไม่ใช่ลำลำลำพูน
อยากรู้ว่า อยากอยากรู้ไหมยังอยากรู้อยู่ไหม
วันเวลาของว่าใจ
อยากรู้อยู่ไหมว่าไปไหนมา
ไม่อยากรู้เลย มุมกล้องเราได้เหรอไม่แต่งตัวไม่กระภาพทักกี้ทักเคียวว่าน
ไอ้น้องบีเนี่ยเป็นแฟนเจ้าโยนะ มันมีอยู่วันหนึ่งที่เจ้าโยเขาแกล้ง กอดเจ้าบีไอเอกร้องไห้ มันก็เลยฝังใจว่า จระบีเนี่ยหักอกมันทำร้ายจิตใจมันคือมันแอบชอบน้องบีน้องบีเนี่ยเป็นผู้ช่วยพี่น้ำฟ้านะครับ น้องบีเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยพี่น้ำฟ้า เวลาพี่ฟ้าไปไหนบีก็จะ ไปดูแลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วนี่ดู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 มันชอบไอบี มันชอบไอบีเดี๋ยวคอยดูนะคอยดูนะ นี่ไม่ต้องไม่ต้อง เข้าไปในวง เข้าไปในวง เข้าไปในวงเข้าไปนั่งในวง เข้าไปนั่งในวง ใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน มึงเข้าวงเลยมึงเข้าวงเลย แล้วส่งลูกน้องประกวดก่อน ดูดิมันจะใส่เสื้อได้ไหม หมุนอยู่นั่นแหละหมุนแม่งอยู่นั่นแหละเสื้อหมุนแม่งอยู่นั่นแหละ หมุนอยู่แม่สามสามหมุนอยู่นั่นแหละ